เสนอในทะเลทรายของดูไบ เตรียมเป็นเจ้าสาว นนนี่ณชาโดนแอคมี่แฟนหนุ่มนักธุรกิจชื่อดังขอแต่งงานสุดหวานกลางทะเลทรายดูไบ แอคมี่เทรเดอริสนักธุรกิจและเซเลบเทรดเดอร์ชื่อดังเสกทะเลทรายดูไบกลายเป็นสถานที่ขอแต่งงานอย่างอลังการให้กับนนนี่ณชานางเอกสาวสุดสวย โดยยอทริปท่องเที่ยวพิเศษของศิลปินหนุ่มวรวัฒน์นาคแนวดีหรือแอคมี่ดับเบิลดีและ ซี อี โอ แห่งบริษัทบินแนนซ์ที่ควงแฟนนางเอกสาวแสนสวยอย่างนนนี่ณชาชูมัคเคอร์ที่นอกเหนือจากการบินไปเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อเจรจาธุรกิจกับบอเหล่าพาร์ทเนอร์ระดับ วี ไอ พี แล้ว ยังแอบมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาวอีกด้วยการขอแต่งงานท่ามกลางทะเลทราย ในบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกอีกดอ วยอ หลังคุยธุรกิจกับเหล่านักธุรกิจชั้นนำของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้ว แอคมี่กับพาร์ทเนอร์ก็ร่วมกันวางแผนการขอแต่งงาน โดยวางโปรแกรมท่องงอเที่ยว ด้วยการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมเมืองดูไบ และไปจอดที่แถบทะเลทราย โดยมีรถโรลส์รอยซ์คาลิเนนสีขาวสุด luxury รอรับอยู่ด้านล่าง พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ตามด้วยการขี่อูฐท่องทะเลทราย จนไปถึงสถานที่ขอแต่งงานที่จัดเตรียม ไว้ว่าเป็นการดินเนอร์สุดพิเศษเท่านั้น ซึ่งทุกอย่างเป็นความลับอย่างแนบเนียน ด้วยการเนรมิตทะเลทรายอันเวิ้งว้างที่ดูไบ ให้เป็นสวรรค์บนดินด้วยงบประมาณกว่า สิบ ล้านบาท เริ่มตั้งแต่การตกแต่งซุ้มประตูทางเข้าและบริเวณทางเดิน ที่เข้าไปยังสถานดินเนอร์ ซึ่งประดับประดาด้วยกุหลาบสีขาว เป็นโต๊ะดินเนอร์มื้อค่ำอันหรูหราที่จัดเตรียมอาหารด้วยเชฟระดับมิชลินสตาร์พร้อมครอบบรรยากาศชมกพระอาทิตย์ตกดินในยามเย็นด้วยเสียงแซกโซโฟน จากศิลปินของดูไบอันแสนโรแมนติก พร้อมการแสดงระบำหน้าท้องอันโด่งดังตาม ด้วยการแสดงโชว์กระบองไฟ เมื่อบรรยากาศเป็นใจแสงไฟคำว่า Marry Me ก็ถูกจุดขึ้นกลางวงแหวนไฟขนาดใหญ่ พร้อมกับการคุกเข่าขอแต่งงานอย่างสุดเซอร์ไพรส์ของแอคมี่ดับเบิลดีสร้างความตกใจและดีใจให้กับแฟนสาวนนนี่ณชาเป็นอย่างยิ่งก่อนที่แอคมี่ดับเบิลดีจะสวมแหวนขอแต่งงาน เป็นแหวน Emerald Eternity ใช้เพชร Emerald จำนวน สิบแปด เม็ดน้ำหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้าสิบเก้า เอฟ วี วี เอส เกียร์ทุกเม็ดน้ำหนักรวม ห้าจุดหกหก กะรัตตัวเรือน สิบแปด เค White Gold ให้กับแฟนสาว และการชนแก้วแชมเปญที่สลักชื่อของทั้งสองเพื่อเฉลิมฉลองการขอแต่งงานในครั้งนี้ ในความรู้สึกส่วนตัวของว่าที่เจ้าสาว รู้สึกตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าพี่แอ๊กจะขอหนูแต่งงาน ที่นี่เพราะไม่มีทีมงานของพี่แอ๊กจากประเทศไทย ตามมาด้วยเลยแต่ก็แอบรู้ตอนพี่แอ๊กเน้นย้ำว่าดินเนอร์วันนี้ใส่สีขาวกันนะแต่ก็ไม่แน่ใจก็ตื่นเต้นอยู่ดี